ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับเชมอีกครั้งนะคะกับChaChaaim Channel ค่ะ Lookbook ของเชมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเดรส1ตัวแต่งตัวได้ 7 ลุค 7 สไตล์เลยล่ะค่ะ เชมมั่นใจนะคะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็คงจะมีเดรสตัวโปรดกันเนาะแต่บางครั้งเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะอยากดัดแปลงเสื้อผ้าเนี่ยให้มันดูเก๋ไก๋มากยิ่งขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเชมก็เลยจะมาแนะนำนะคะวิธี mix and match เสื้อผ้านะในหลายๆลุคหลายสไตล์นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยไปติดตามชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ลุคที่ 1 นะคะ ลุคนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวเซ็กซี่ลุคนะคะ เชมก็จะใส่เครื่องประดับนะคะ เป็นสีทองทั้งนาฬิกาสร้อยคอต่างหูเนาะ ส่วนเดรสในวันนี้นะคะที่เชมหยิบมาใส่เนี่ยก็จะเป็นเดรสสีชมพูสายเดี่ยวน่ารักแบบนี้นะคะ มีความเซ็กซี่เล็กๆนะ ส่วนทรงของเดรสเนี่ยก็จะเป็นทรงแนว pencil นิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีเข็มขัดรัดตรงเอวนะ โชว์สัดส่วนนะคะ ส่วนกระเป๋าที่เชมหยิบมา mix and match เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋า bucket bag นะคะของ LouisVuitton นะคะ พร้อมกับรองเท้า high heel นะคะ เป็นสีนูดแบบนี้เนาะ มาต่อกันเลยที่ลุคที่ 2 นะคะ ลุคนี้เนี่ยเชมก็จะรัดผมนะคะ ครึ่งหัวเนาะ แล้วก็จะใส่ตุ้มหูห่วงใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ และเชมก็จะหยิบเป็น jacketjeans สีชมพูอ่อนแบบนี้นะคะ matching กับเดรสเลยเนาะ โดยที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถใส่แบบไม่ติดกระดุม หรือว่าจะติดกระดุมก็ได้นะคะ แค่กระดุม 2 เม็ดนะคะไขว้ๆกันแบบนี้เนาะ แล้วก็พับข้อแขนขึ้นนะคะ แล้วชะเอมนะคะ ก็หยิบกระเป๋า thejellysnapshot ของ marcjacobs นะคะ มาใส่เนาะให้ดูเก๋ๆ matching กับตุ้มหูนะคะ พร้อมกับใส่รองเท้า thejogger ของ marcjacobs อีกเช่นกันนะคะ เพิ่มความเท่ๆ cool ๆเนาะใส่แล้วก็ดูทะมัดทะแมง แฝงความน่ารักหวานแหววก็ดูวัยรุ่นใสๆไปอีกแบบนึงนะคะ ต่อกันเลยที่ลุคที่ 3 นะคะ เหมาะกับสาวสไตล์หวานๆนะคะ เชมก็จะถักเปียนะคะ แล้วก็เอามาไว้ด้านข้าง พร้อมกับตุ้มหูห่วงสีขาวนะคะ แล้วชะเอมเนี่ยก็จะหยิบ cardigan นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของmarcjacobs อีกเช่นกันนะคะ เป็นลายแบบflower แบบนี้สีสันสดใส colorful นะคะ มาใส่คลุมเนาะ เพิ่มความหวานแหววเข้าไปนะคะนี่เพราะเพื่อนๆบางคนอาจจะคิดว่าเดรสสายเดี่ยวดูโป๊ไปนะคะ ก็หยิบเสื้อ cardigan เก๋ๆมาใส่แบบนี้เนาะ แล้วเชมก็จะหยิบนะคะ mini transparent bag นะคะของ Zara นั่นเองนะคะ มาใส่เนาะเข้าชุดนะคะ เพราะว่าเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ match กับลายพริ้นดอกไม้เนาะก็จะดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ พร้อมกับรองเท้านะคะ clear shoes นะ ตัดด้วยสีชมพูอ่อนน่ารักน่ารักนะคะ มาต่อกันที่ลุคที่ 4 ลุคนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวซุกซนน่ารักน่ารักนะคะชะเอมนะคะก็จะรัดจุกครึ่งหัวสองข้างแบบนี้นะคะ ม้วนปลายผมเล็กๆน้อยๆเนาะตุ้มหูนะคะ ก็จะเป็นตุ้มหูถักนะคะ เป็นสีชมพูฟ้าขาวแบบนี้นะคะชะเอมก็จะถอด belt ออกไปนะคะ และชะเอมก็จะนำกระโปรงนะคะ มาสวมทับเข้ากับเดรสนะคะ เป็นแบบเอวสูงเนาะตรงเอวนะคะลุคนี้เนี่ยก็จะดูมีความโดดเด่นเก๋ไก๋มากยิ่งขึ้นนะคะนี่ ผูกโบยแบบนี้นะคะ เป็นลุคที่น่ารักมากๆ ดูมีอะไรที่โดดเด่นขึ้นนะคะ และเชมก็จะหยิบกระเป๋านะคะ อันนี้เนี่ยเป็นรุ่น A Clock Embossed Leather นะคะของ marcjacobs นั่นเองนะคะ ที่เชมเคยรีวิวไปแล้วเนาะนี่ เป็นสีเขียวนะคะ match กับกระโปรงสีเขียวลายทางแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยเนาะ ลุคต่อมานะคะลุคที่ 5 นะลุคนี้เนี่ยขอเป็นแบบ Korean style เนาะนี่เจมก็จะมัดจุกเป็น ponytail แบบนี้นะคะ ส่วนผมก็ยังจะเป็นม้วน curl อยู่เนาะพร้อมกับตุ้มหูลายเสือนะคะ แบบสีเหลืองดำแบบนี้เนาะแล้วเชมก็จะหยิบเสื้อคอเต่าสีดำแบบนี้นะคะ ซ้อนเข้าไปเนาะข้างในของเดรสนะคะนี่เพิ่มความเกาหลีเกาหลีนะคะ แล้วก็จะหยิบกระเป๋านะคะสีดำนะของ marcjacobs อีกแล้วค่ะ บอกตรงๆว่า love แบรนด์นี้สุดๆนะคะนี่ มาสะพายทับเข้าไปนะคะ เพิ่มความเกาหลีเกาหลีเนาะพร้อมกับรองเท้าบูทนะคะ สีนูดแบบนี้นะคะ ก็น่ารักมากๆเลย ลุคต่อมาลุคที่ 6 นะคะ ลุคนี้เนี่ยก็จะเป็นลุคค่อนข้างจะแนวแบบ working woman นะ เป็นแบบ working woman look นะคะ เชเอมก็จะ remove นะคะ belt ออกไปแล้วมาสวมทับนะคะ เป็น blazer แขนกุดแบบนี้นะคะ เหมาะกับไปทำงานเนาะไปออฟฟิศไปประชุมงานนะคะ ถือว่าเพิ่มความแบบหรูหราขึ้นมาเลยนะคะ แล้วชะเอมก็จะหยิบกระเป๋านะคะของLouisVuitton และ Speedy นะคะ Damier Esu ไซส์ 30 เนาะนี่ พร้อมกับรองเท้า high heel สีนูดนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับลุคนี้ค่ะ และลุคสุดท้ายนะคะ ลุคนี้เนี่ยก็จะเป็นลุคแบบ vintage look นะคะ โดยที่ชะเอมเนี่ยก็จะคาดผมเป็นมุกแบบนี้นะคะ แล้วก็หยิบเสื้อ see-through นะคะ เป็นแขนตุ๊กตานะ แล้วก็เป็น smock ตรงเอวนะคะ ชะเอมก็จะถอดเข็มขัดออกไปเนาะ แล้วก็เอาเสื้อ see-through smock ตัวนี้นะคะ มาสวมทับเข้าไปเนาะตรง smock เนี่ยมันก็จะปิดตรงช่วงสายเข็มขัดได้เป็นอย่างดีนะคะ เพิ่มความแปลกใหม่ให้กับลุคนี้นะคะ แล้วชะเอมนะคะก็จะมี collar นะคะ มาสวมทับนะคะ เพราะว่าเสื้อ smock ตัวนี้เป็นเสื้อคอกลมนะคะ เราก็หา collar เก๋ๆนะมาสวมทับเข้าไป พร้อมกับชะเอมก็จะหยิบ box bag สีขาวน่ารักแบบนี้นะคะ matching กับคาดผมมุกของชะเอมนะคะ ก็ดูลุคย้อนยุคหวานแหววลุคนี้เนี่ยก็สามารถใส่ไปทำบุญ ใส่ไปงานวันเกิด อะไรน่ารักน่ารักสไตล์ย้อนยุคได้อย่างสบายๆเลยแหละค่ะ เอาละค่ะทุกคนก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการแต่งตัวด้วยเดรสเพียงตัวเดียว แต่เปลี่ยนได้ถึง 7 ลุค 7 สไตล์นะคะ เชมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ของเชมกันเนาะถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมช่วยเชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครยังไม่เคย subscribe หรือว่าเข้ามาดูหลายครั้งแล้ว แล้วยังไม่ได้กด subscribe เลยเนี่ย ก็ช่วยเชมกด subscribe นิดนึงเนาะเราจะได้มาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไร หรือว่าอยากจะมาพูดคุยกันว่ามีเดรสลุคไหนบ้างที่เพื่อนๆชื่นชอบเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถ leave comment ไว้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยล่ะค่ะ ยังไงวันนี้เนี่ยเชมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเนาะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บาย